สวัสดีครับ ก็สวัสดี ทุกๆบ้านนะครับผม Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านแอดมินเพจนะครับTiger Mop มหัศจรรย์นะครับ Tiger Mop Online นะครับแล้วก็ Delivery นะครับแล้วก็สวัสดี ทุกๆบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้แอดมินจะมารีวิวว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราชมกันเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อันนี้Tiger Mop Online นะครับจะส่งด้วยระบบ Tiger Mop Online นะครับอันนี้ก็เป็นTiger Mop 16 นิ้วนะครับTiger Mop 16 นิ้วนะครับแล้วก็ เป็นด้ามอลูมิเนียมนะครับผม ส่วนรายละเอียดการใช้สินค้าแอดมินก็ให้รายละเอียดลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูด้ามจับด้านบนกันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นตัวด้ามจับด้านบนนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวแอดมินก็ค่อยๆให้ดูนะครับอันนี้เป็นด้ามจับอลูมิเนียมนะครับเป็นด้ามอลูมิเนียมแข็งแรงแล้วก็สวยงามนะครับเวลาไปอยู่ในบ้านก็เพิ่มความสวยงามภายในบ้านด้วยนะครับ อันนี้เราจะส่งในระบบTiger Mop Online นะครับเราจะส่งในระบบ Tiger Mop Online ให้กับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูว่า ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับผม อันนี้เป็นกล่องนะครับเป็นกล่อง ปกติเราจะแพ็คเนี่ยก็จะเป็นกล่องกล่องของไปรษณีย์นะครับเป็นกล่องธรรมดาหมายเลข1นะครับแล้วเราก็เอามาแพ็คเป็นกล่องสำเร็จรูปให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับอันนี้ก็แอดมินขอขอบคุณนะครับ Tiger Mop Online ขอขอบพระคุณลูกค้าอย่างมากเลยนะครับผม อันนี้ก็จัดส่งไปที่ จังหวัดยโสธรนะครับจังหวัดยโสธรลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดยโสธรก็ลองทักมาสอบถามนะครับ แล้วก็ จัดส่งไปที่อำเภอค้อวังนะครับผมอำเภอค้อวัง ลูกค้าที่อยู่ในอำเภอค้อวังก็ทักมาสอบถามแอดมินได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในรูปแบบของ Tiger Mop Online ที่เราจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ ลักษณะตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลลูกค้านะครับอันนี้แอดมินขอ สงวนสิทธิ์ของคุณลูกค้านะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ เราก็จะเป็นลักษณะกล่องอย่างนี้นะครับ Tiger Mop 16 นิ้วนะครับ แก้ปัญหาเรื่องถูน้ำและพื้นเป็นคราบนะครับแล้วก็ พื้นที่มากนะครับหรือว่าฝุ่นเยอะนะครับยังไงก็ลองมาทักมาสอบถามแอดมินว่าเอ๊ะ บ้านพี่เนี่ยอยู่ติดถนนนะ ฝุ่นก็เยอะนะหรือว่าฝุ่นน้อยแต่พื้นมันเป็นคราบที่อยู่บนพื้นเนี่ย Tiger Mop 16 นิ้วตัวเนี้ยจะแก้ปัญหาได้ไหม ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่นได้ไหมนะครับ อันนี้ก็แอดมินให้ดูเส้นใยใกล้ๆนะครับ แล้วก็ตัวแป้นก็เงางามนะครับ แล้วก็พร้อมด้ามอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงสวยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นด้ามจับนะครับ แล้วก็จะมีรูเล็กๆนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าสามารถที่จะห้อยได้ที่มันมีรูอย่างนี้เพราะว่า ปกติม็อบถูแห้งเนี่ยเราสิ่งที่ข้อควรระมัดระวังก็คือว่า อย่าให้โดนน้ำ เพราะว่าถ้าเกิดม็อบโดนน้ำเนี่ย เดี๋ยวคราบสกปรกที่อยู่ในเส้นใยของผ้าก็จะลงไปเลอะที่พื้นครับอันนั้นก็คือปัญหาที่เวลาเราถูแล้วเราไปถูโดนน้ำนะครับ ยังไงก็ แอดมินขออนุญาตแนะนำว่าถูได้แต่บริเวณพื้นที่แห้งเท่านั้นนะครับผม ก็แอดมินก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ลูกค้าจากอำเภอค้อวังนะครับผมจังหวัดยโสธรนะครับจัดส่งด้วยระบบ Tiger Mop Online นะครับขอบคุณมากนะครับ มีปัญหาในการใช้หรือไม่เข้าใจวิธีการใช้ทักหาแอดมินได้นะครับแอดมินอยู่ในช่องแชทตลอดนะครับผม เราจัดส่ง 365 วันนะครับดูแลกัน 365 วันนะครับไม่เข้าใจวิธีการใช้งานก็ทักมาสอบถามแอดมินนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกบ้านสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากสำหรับการสั่งซื้อนะครับผมแล้ว ก็จะมีลิงก์นะครับ อยู่ด้านใต้ คลิปนี้นะครับก็จะมีลิงก์ของเพจนะครับ เพจของม็อบมหัศจรรย์นะครับแล้วก็จะมีลิงก์ YouTube นะครับ อยู่ใต้นี้นะครับผม ส่วนลูกค้าที่ ติดตามทาง YouTube ก็ขอบคุณมากนะครับยังไงแอดมินก็ จะ ทำคลิปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความสะอาดความเงางามมาให้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณลูกค้าอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรอีกครั้งนะครับจะส่งด้วย ระบบ Tiger Mop Online ครับจากแอดมินเพจครับ ขอบคุณมากครับ ม็อบมหัศจรรย์ครับแบบถูแห้งเราให้คุณมากกว่าความสะอาด ก็คือความบันเทิงและเงางามครับ ติดตามรับชมกันได้ทุกคลิปนะครับสวัสดีครับ